ท่านผู้ชมครับบางครั้งการเสียสละของคนเพียงคนเดียวนะครับก็สามารถที่จะสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนส่วนรวมได้มากทีเดียวครับช่วงเติมฝันปันน้ำใจกับบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดหรือ BAM ปีที่ 8 วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับคุณสุรัตน์ซึ่งเป็นนักธุรกิจที่เปิดคลินิกให้บริการโดยคิดค่ารักษาพยาบาลเพียงแค่บาทเดียวเท่านั้นครับ
ผมชื่อสุรัตน์วงศ์ชาญศิลป์เป็นผู้ก่อตั้งและอุปถัมภ์คลินิกเวชกรรมสุรัตน์รักษาฟรี 1 บาทครับพยาบาลเชิญเลย ก็จุดเริ่มต้นในการเปิดคลินิกก็เนื่องจากว่าคุณแม่ไม่สบายนะครับก็เลยพูดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้แก่พระรัตนตรัยว่า ถ้าเกิดคุณแม่หายเนี่ยจากการออกจากห้อง ICU เนี่ยเราจะเปิดคลินิกรักษาฟรีตลอดชีวิตที่เรามีชีวิตอยู่ครับ หูตาคอจมูกไขมันคอเลสเตอรอลเบาหวานอันนี้เราก็รักษาให้ฟรีหมดก็ประมาณ9 ปีแล้วครับคุณหมอนี่ก็มาจากหลายโรงพยาบาล20 กว่าท่านครับก็ต้องมีอุดมการณ์อย่างเราบ้าง แต่ละเดือนเนี่ยค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า 300,000 บาทนะครับ เมื่อเรามีและเรามองคนอื่นใครก็ได้ที่เรารู้จักไม่รู้จัก ถ้าเราสามารถช่วยเขา save ค่าใช้จ่ายเมื่อเขาทุกข์ทางกายมาเราช่วยเขาได้ผมว่ามันเป็นความสุขซึ่ง มันหาซื้อไม่ได้อะ
ดีค่ะ บางครั้งเราไม่มีเงินพอหลานไม่สบายไปหาคุณหมอสุรัตน์ดีกว่า
ท่านสุรัตน์ใจดีนะแบบขวัญใจประชาชนอะไรทั้งบางลำพู
และเพื่อสนับสนุนคนดีนะครับช่วงเติมฝันปันน้ำใจกับBAMปีที่ 8 จึงร่วมสมทบทุนให้กับคุณสุรัตน์เพื่อนำไปใช้ดูแลผู้ป่วยต่อไปถ้าหากท่านผู้ชมสนใจอยากจะร่วมสนับสนุนคลินิกเวชกรรมสุรัตน์ก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ครับ
ก็คิดว่าถ้าเกิดเราจะทำอะไรให้กับสังคมบ้างที่สำคัญที่สุดก็คือ ใจ